ไปเอาอีกอะไรอีก
ใครจะเลิกนางไม่เลิก
เนี่ยข้าวฟ่างไข่ไก่อ่ะ ตื่นมาทำไก่
วันนี้ทำอะไรพี่แพรวันนี้ไปเปิดงานให้เขาหน่อยค่ะงานวัด
ตื่นมาทำไก่แล้วก็ตื่นมา
แล้วก็ไปเลี้ยงโรงทานนะคะทุกคนงานประจำปีวัดบ้านเกิด วัดบ้านเกิดก็เลยต้องลุกแม่ป้านิดหนึ่งวันนี้มาในลุกแม่ป้า
4:40
คนบอกราชนิกูลมาก แม่เป็นหม่อมค่ะ แม่เป็นหม่อม พักนี้สดใส
ตอนนี้สดใสเหรอ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง นะคะ ลูกคุณหญิงคุณนาย แม่ป้าสวยเกิน กำไรตะปูสวยมาก มันอยู่ที่เทสค่ะเรามีคนมีเทสใส่นิดหน่อยพอไม่ต้องใส่เยอะ
ได้ขนาดไม่เยอะแล้วเนาะ
ใส่นิดหน่อยพอ
สอยฝั่งหูถึงกัน
ใส่เยอะไปเดี๋ยวคนจะว่าเรา ใส่ให้มันดูเบาๆพอเดี๋ยวหลวงพ่อจะตกใจ
ได้หรอคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะว่า หลวงพ่อจะดูตกใจ
จริงใส่เยอะเลย
เออแม่ก็มีตุ้มหูหวานนะ
หงคู่พี่ก๊อฟไงอีพี่ก๊อฟไง
ทำไมอ่ะ
หงคู่มีคนบอกติดหงคู่ด้วยขิงเหรอ
ของกู
เจ๊ก๊อฟเจ๊ก๊อฟจัดให้
มันอ่ะก็เขามีคู่ติดของเดียวเลยล่ะ
ฉันมีคู่ที่เป็นเหมือนพวกหล่อนนะพวกหล่อนมันไม่มีคู่
สวาล็อกกี้สำเพ็งไงไหมคนใส่ก็ดูแพงก็ดูแพง
พวกหล่อนมันไม่มีคู่ไม่มีผู้
จะซื้อสวาล็อกกี้มา200ใส่เหมือนสวาล็อกกี้200,000มาล่ะ คนมันอยู่ที่คนใส่ไม่ต้อง
อ ยู่ที่ไม้แขวน
ไม่ต้องซื้อสวาล็อกกี้แท้หรอก นี่สวาล็อกกี้200 บาทใส่เหมือน200,000
เขาจะเข้าใจให้ด้วยนะคะ สวยมากโอเค
มันแพงเองสวาล็อกกี้มันแพงแพงเนาะ ในห้าง
คุณนายบ้านใส่ทอง อยากมีแฟนแบบคุณแพรรี่บ้างค่ะอ้าวตายละ หาเลยค่ะ
แหมตอนเขาโสดก็ไม่จีบเนาะ มาเป็นพูด
ไม่เขาเหมือนว่าเขาอยากอาจจะอยากมีแฟนหล่อเหมือนเราอย่างนี้หรือเปล่า
แต่อย่างนี้คือหล่อเหรอ
ไม่ใช่เหมือน พี่เขาเข้าใจยากไอ้กระเทยอะไรที่เข้าใจยากประโยคไม่ได้ซับซ้อน
เข้าใจยากมากค่ะคุณขาบอกฉันจะเอาชุดแจ่มๆซื้อสีแดงมาผมจะเอาสีขาว
ฉันบอกว่าขอแบบแจ่มๆการว่าแจ่มๆมันไม่ได้หมายถึงสีชุดนะ
โอ๊ยฉันเหนื่อย ลองถาม CFC
หล่อนมันไม่ตื่น
พิมพ์มาบอกว่าเอาชุดแจ่มๆฉันซื้อชุดสีแดงมาบอกจะเอาสีขาวสรุปฉันเข้าใจผิดใช่ไหม
หล่อน ไม่ตื่นเจ๊ก๊อมนางไม่ตื่น หล่อน
ทุกคนช่วยบอกฉันหน่อยสิคะ
เจ๊ก๊ อมนางไม่ตื่นทุกคนอย่าไปคุยกับนางเมายาคุม เบื่อ ใจเย็นค่ะ นางอ๋องไง ทุกคนกาแฟแพรรี่อร่อยมากเลยนะนี่กินกาแฟแพรรี่ ตีกันเลย จะไม่ห้ามตั้งหน่อยเหรอคะ จะไม่ห้ามตั้งหน่อยเหรอ งาน 8:30 นู่นทุกคนเข้าใจนะคะคุยเป็นเพื่อนกันสัก20 นาทีได้อยู่20 นาทีค่ะ ผ้าถุงผ้าใจผ้าถุงนี่แม่ตัดให้ค่ะทุกคน หญิงไทยใจงามอนุรักษ์การใส่ผ้าถุงกันบ้างเราเป็นผู้หญิงอ่ะพวกหล่อนนะต้องให้มากระเทยมาบอกมาสอนพวกหล่อนนะเป็นผู้หญิงแท้ๆไม่รู้จักแต่งตัวให้มันเป็นกุลสตรีบ้างรักษาความเป็นกุลสตรีกันบ้างเป็นผู้หญิงอ่ะเกิดมาเป็นเพศแม่เนี่ย
เป็นผู้หญิงผู้ลิง
รักสวยรักงามกันบ้าง ไม่ใช่แต่งตัววับวับแวมแวมอะไร มีความเป็นผู้หญิงบ้างรัก นวลสงวนตัว ให้ดูมีคุณค่าให้ผู้ชายเขาแบบเห็นเราสูงส่ง ไม่ใช่ไปเปิดไปโชว์กัน เนี่ยเป็นผู้หญิงอ่ะ ของงามมันต้องแบบดูมีคุณค่าหน่อย ไม่ใช่มันง่ายไปหมดผู้หญิงยุคนี้ ดูง่ายกันไปหมด
โอเคได้ก่อน เรื่อง
ของอะไรที่มันง่ายมันไม่ค่อยมีค่านะคะของง่ายอ่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เสร็จ
ยากเข้าไว้
ได้มาแล้ว7:40ยัง
เข้าใจไหม
ไม่ทันหรอก มาปะ
เนี่ยถ้าไม่ทันเนี่ย
7:40ทันไหมไม่ทันหรอกเรา
เป็นผู้หญิงผู้ลิง ให้มันดูมีคุณค่าให้ผู้ชายดูแบบเข้าถึงยาก ถึงเราอยากจะง่ายก็ตามแต่เราก็ต้องทำให้มันดูเข้าถึงยากไว้ <laughs> ต่อให้เราต่อให้ใจเรามันดูง่าย แต่เราก็ต้องทำให้มันยากไว้ก่อนเข้าใจไหม ไม่ใช่เป็น เข้าใจ ให้มันดูแบบ เราเป็นผู้หญิง
เมื่อไหร่
<laughs> ไม่ใช่มาให้กระเทยไม่ใช่มาให้กระเทยแต่งตัวดูแบบดูในผ้าถุงซะนี่ ปิดหมดไม่ได้เห็นขาอ่อนค่ะผู้ชายไม่ได้เห็นขาอ่อน ผู้ชายไม่มีวันได้เห็นขาอ่อน เรียบร้อย นะคะหันมาใส่ผ้าถุงกันบ้างค่ะอนุรักษ์ความเป็นไทย พูดเล่นนะคะก็ให้มันดูบริบทก็ให้มันดูบริบทเราไปวัดไปวาก็ให้มันดูงดงาม นะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนก็อีกแบบนึง ไปกับผู้ชายก็อีกแบบนึงอันนี้เข้าวัดก็อีกแบบนึงนะคะก็ให้มันงามตามบริบทนะคะคุณขา ให้มันงามตามบริบท นะคะ <laughs> ใส่ผ้าถุงอย่างนี้ไปทะเลมันก็ไม่ไหวนะ เข้าผับยังไงอยู่ใส่ผ้าถุงเข้าผับเป็นหญิงลีเป็นหญิงลีเลยใส่ชุดลูกไม้เข้าผับ มันก็ไม่ได้นะก็ดูบริบทไปนะคะนี่วันนี้เราไปวัดค่ะ
ใครก็ได้มีมอไซค์
วันนี้เราไปวัดวันนี้เราไปวัดเราก็ต้องแบบนิดนึง ให้มันดูแบบ เหมาะกับการเข้าวัดเข้าวาดูเรียบร้อย ว่าแต่ทำยังไงให้มีแฟนหาเลยค่ะ หาเลย ผู้ชายถมเถถมถือ
ผู้ชายสมเทสมถือหากันไปเลยอ่ะ
ผู้ชายมีเยอะแยะ ถมเถถมถือ
โอเค
เธอแต่งหน้าแม่ฉันเทามากเลยนะพี่ก๊อฟ
เอาเลยล่ะ
สวยหรือเปล่าน่ะ
แต่งยิ่งแต่งยิ่ง
หน้าต้อง
เดี๋ยวส่งไปเรียนกับครูปิงปองเลย
เธอใส่ชุดนี้ป่ะเธอใส่ชุดนี้ป่ะ
เจอกันที่วัดตะกาดเงาโอเคค่ะ
เจอกันวัดตะกาดเงาค่ะ
เอ๊ หมูดูแมนมากเนาะทำเป็นหมู
เสร็จได้ดอก ไม่ดูจะแต่งตัวคนสวนเลย
แมนมากไม่โดนเท
วันนี้จะไปถ่ายรูปเห็นไหมแต่งตัวแบบว่าแต่งตัวเหมือนคนสวนเลย
ไม่น่าเป็นช่างแต่งหน้าเนาะแอปแมนสุดฤทธิ์ โซครูค่ะ ทรงนี้ดูเจ้านางโอ้ยทีแรกจะเอาทรงอะไรให้ฉันไม่รู้ฉันบอกว่าไม่เอาพี่ก็เอาทรงนี้มาเลยมาเปลี่ยนเลย
ทุกคนค่ะช่วยบอกฉันหน่อยว่าพิมพ์มาบอกฉันว่าหาชุดแจ่มๆฉันเอาชุดสีนี้มาบอกจะเอาสีขาวสู่ใครผิด ก็ไม่ยอมพิมพ์มาบอกจะเอาเสื้อสีขาวแต่พิมพ์มาบอกว่าเอาชุดแจ่มๆเพราะว่าแจ่มๆก็คือต้องสีแจ่มๆโอ้ย
โอ้ยเหนื่อยไปเถอะไป ออกไปจากตรงนี้
ฉันงงกับคนเรียนสูงๆเนาะสื่อสารอะไรก็จะรู้เรื่องรู้ราวของเขาหรอก
แต่งหน้ามา2 ปีแล้วยังไม่รู้ว่า อะไรอะคนจ้างเขาชอบแบบไหนยังไงแต่งหน้ายังไม่รู้จากเทสจากอะไรกันนะมันควรจะต้องหาช่างใหม่ปะล่ะทุกคนคิดว่า
ว่าแจ่มๆว่าอะไรหรอ
ฮะแต่งกันมา2 ปีแล้วยังไม่รู้ใจอ่ะ
หาบอกเอาแจ่ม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  เมื่อก่อนบอกว่าใส่เสื้อสีขาวไม่เอาใส่ไม่สวยเดี๋ยวนี้จะใส่เสื้อสีขาวอีกแล้ว
พรุ่งนี้ยกสาวแต่งครับวันนี้สีชมพูพรุ่งนี้จะหวานลงหน่อย
พรุ่งนี้จะหวานลงเหรอ
พรุ่งนี้จะหวานอันนี้แบบดูแบบ
อันนี้เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ผม ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงพรุ่งนี้จะซอฟลงหวานลงละมุนลงนิดนึง นะคะ หวานลงพรุ่งนี้จะหวานลง
เดี๋ยวรีบผ้าแบบนั้นจะได้
ถ้าเสื้อขาวจะสวยมากใช่ก็นางไม่เอามาแต่ไม่เป็นไรสีนี้ก็สวยทุกคนให้มันดูแบบ กิมมิคกิมใจไป
อ่ะก็บอกฉันเอาสีแจ่มๆสรุปฉันผิดใช่ไหม
ต้องส่งมาให้ดูก่อนแล้วก็ถามว่าใช่ไหมอาจารย์แบบนี้เหรอจะได้บอกถูกว่ามันไม่ใช่บอกว่าจัดมาแบบแจ่มๆหมายถึงลายลวดลายเสื้อฉันก็บอกว่าสีขาว ไม่เป็นไรแต่สีขาวแล้วก็จะมืดอันนี้แหละสวยละ
เออสีขาวตอนกลางวันมันอาจจะทำให้เรามืดหน้ามืดอะค่ะคุณค่ะ
ใช่ดูแบบอันนี้แหละผู้ลากมากดีละสวยละ คนสวยใส่อะไรก็สวยถูกต้อง
คนสวยใส่อะไรก็สวยไม่ใส่ยังสวยเลย
พูดดีมากพี่เนี่ยคนเขาเป็น FC กันพูดดีมากใช่คนสวยใส่อะไรก็สวยเราอย่าไปคิดมาก
คนสวยใส่อะไรก็สวยไม่ใส่ยังสวยเลย
<laughs> บีบให้เท่ากัน ต่างหูกับสร้อย drop เลย กิมมิค กิมมิค นะคะสวัสดี 1,700 คนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ กระเป๋ายังไม่ได้ซื้อก็ต้องเอากระเป๋าหลุยไป ไม่มีกระเป๋าไม่ได้ซื้อกระเป๋ายังไม่ได้ซื้อว่าจะซื้อกระเป๋าอะไรนะพี่ก๊อฟ
ย่าลิเภาเหรอ
จะซื้อกระเป๋าย่านลิเภาอยู่
นี่เลยกระเป๋าย่าลิเภานะแต่ขอบเป็นทองแท้นะ เห็นไหมล่ะ แบบนี้ก็ดูเป็นย่าลิเภาไกลๆอ่ะ
<laughs> ก็ได้อยู่มันก็ไปของมันได้กับพัดลมอันนึงเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้พัดนะคะเขาใช้พัดลม แล้วก็ถือไปแบบนี้ทุกคน แล้วก็ไปลงจากรถไปมันก็จะแบบนี้เลย นี่ นี่ ก็สวยไปช่ำไปแล้วก็ถือไปเก๋ๆมันอยู่ที่เรา มีความไทยบ้างอะไรบ้าง
เรียกว่าสไตล์อยู่ที่สไตล์เรา
มันอยู่ที่เราค่ะ มันอยู่ที่ความฉ่ำของเรากระเป๋าสวย พัดลมบอกคือโอ้ยหล่อนฉันไม่เอาความคือค่ะฉันเอาความเย็น แล้วหล่อนจะรู้เลยว่าความร้อนมันคืออะไร สัก10 โมงเนี่ยนะ11 โมงพัดลมฉันแบบฉ่ำมากฉันบอกเลย
ฉันร้อน
ฉันร้อนมาก นี่พัดลมฉัน เดี๋ยว
ไม่
พัดลมฉันคือแบบ ว้าว เป่าทีวิกกระปิววิกปิวอ่ะฉันบอกเลย
สีฟ้าแม่กดได้ไหม
นั่งรอแป๊บนึง
ตาฉ่ำ ตาฉ่ำชุดฉ่ำ ดูคุณหญิงมากชั่วโมงนี้ต้องมีพัดลม ไม่มีพัดลมไม่ไหวค่ะทุกคนมันร้อนจริง โอ้แล้ววัดนะตอนเที่ยงคนเยอะๆหน้านี่เยิ้มไปเลย
แล้วพี่แม่ใส่เสื้อตัวไหน นั่นเหรอ
กลับมาเดี๋ยวจะนอนคืนนี้อาจจะไปลำวงเดี๋ยวดูก่อน เขามีลำวงค่ะจะไปลำวงกับเขาหน่อย นะคะ
ชอบแล้วเนี่ยของใครของแม่
ความแรง100คือแหละคือปิวแรงจริงใช่ยี่ห้อนี้ดีมากเลย ยี่ห้อนี้ดีมากค่ะ
แบบลายดอกเยอะจะเป็นแบบนี้
ไม่ถ้ามันลายดอกเยอะแล้วมันจะตีกันนะพี่
อย่างดี